ฮัลโหล test โอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เพิ่งได้กลับมาทำคลิปนะครับพอดีว่าผมไป เข้าค่ายรดมานะครับโอเคมา ก็มีคอมเมนต์มาขอให้แจก mod รถนะครับ mod รถที่ใช้นะครับเป็นMcLaren P1 นะครับ7 P1 GTR นะครับไม่ใช่720นะโอเค มา ก็ผมเสกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เป็นตัวเกม ออฟไลน์นะครับลงได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะ มีเสียงรถแล้วก็มี mod รถนะครับโอเค นี่เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะแป๊บนึง โอเค นี่นะเป็นประมาณนี้นะ นี่ผมพาขับรถชมนะ ก็ดูนะรถก็ detail มันก็ประมาณนี้นะครับนี่เป็นไง เดี๋ยวผมพาขับรถไปชมแล้วกัน โอเค โอ้ผมพาดูสีอื่นแล้วกันนะครับสีมันมีเยอะอยู่ สีอื่นนะ สีนี้สีแดงป่ะ ผมพาขับรถชมนะ เสียงรถก็ไม่บักนะครับเสียงปกติเลย มอดภาพมันก็เป็นประมาณนี้นะ ก็ภาพสวยด้วยนะผมแนะนำให้ลงมอดภาพสวยด้วยนะมันจะได้ดูดีๆนะ ไอ้เชี่ยเสียงเกมแม่งโคตรดังเลย นี่นะมอดรถมันจะเป็นประมาณนี้นะ ผมจะสอนลงด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเผื่อมีคนลงไม่เป็นนะครับโอเคมอดมันจะเป็นประมาณนี้แหละ มอดรถอะ นี่ เป็นไง โอเคครับไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวผมไปสอนลงเลยครับ โอเค อ่ะ โอเคนะครับ ผมก็มาอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปของผมนะครับ โอเค มาหลังจากที่เรารีวิวรถไปนะครับ โอเค วันนี้เรามาสอนลงต่อนะครับ โอเค ผมจะให้เป็นไฟล์นี้นะครับ McLaren P1 GTR บวก Sound นะครับ ให้เรา Extract here นะครับ โอเค เราก็จะได้เป็น McLaren P1 นะครับ GTR บวก Sound นะ โอเค จะได้เป็น 2 ไฟล์นี้ อันแรกก็คือไฟล์ตัวรถนะครับ ส่วนอันที่ 2 คือไฟล์เสียงนะครับ โอเค ก็ วิธีลงก็ง่าย ๆนะครับ ให้เรามีตัวเกมนะครับ เราก็ลากเลยครับ กดคุมดำ2ตัวนะครับ นี่คุมไปแล้วก็โยนลงนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ มีก็ลงแค่นี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปหน้าใครอยากให้สอนทำอะไรหรือแจกอะไรก็ คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาไล่อ่านแล้วก็ไล่รีบๆทำให้ดูนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันนะครับ